สองใบ ใบละสิบบาท พามาดูปราสาทบ้านพลวงกันครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำ ทุกท่านก่อนนะครับปราสาทบ้านพลวงนี้ตั้งอยู่บ้านพลวงตำบลบ้านพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอยู่ติดติดกับตัวอำเภอปราสาท เป็นศาสนสถานขนาดเล็กหรือ ที่เรียกว่าสรุป จำนวนหนึ่งหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสร้างตามแบบศิลปะแบบบาปวน สร้างด้วยหินทรายสีขาวบนฐานศิลาแลงล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยูองค์ปราสาทมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสี่คูณสี่เมตร ฐานศิลาแลงมีแผนผัง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดประมาณแปดคูณยี่สิบสามเมตร สันนิษฐานเบื้องต้นว่า ฐานศิลาแลงขนาดใหญ่นี้ มีการเป็นไปได้ว่าจะมีความตั้งใจสร้างให้มีปราสาทสามองค์ บนฐานเดียวกัน แต่ด้วยเหตุการณ์สำคัญเช่นสงครามโรคระบาด ความแห้งแล้งส่งผลให้การสร้างปราสาท ชะงักไปปราสาทมีประตูทางเข้าเพียงทางเดียวอีกด้านเป็นประตูหลอก ทับหลังด้านตะวันออกและด้าน ใต้สลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ทับหลัง ด้านทิศเหนือสลักเป็นภาพพระศิวะปราบนาคกาลิยะ ส่วนทับหลังด้านตะวันตกยังไม่ได้สลักภาพใดๆปราสาทบ้านพลวง เป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จ สังเกตได้จากภาพการแกะสลักยังไม่เสร็จ โดยภาพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของภาพปกรณ์นำในลัทธินิกาย ไส วะ แต่มีการสร้างภาพสัตว์เช่นสลักภาพกระรอกกระแตและกวางป่าไว้เหนือ ใบระกา ปราสาทบ้านพลวงได้รับการบูรณะเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วยวิธีอนาสติโลซิส คือการรื้อมาและประกอบ เป็นจิ๊กซอว์ขึ้นใหม่เสริมโครงสร้างและรากฐานใหม่ หินส่วนไหนขาดก็เติมหินเข้าไปใหม่ให้สมบูรณ์ โดยไม่ขัดกับลวดลายและศิลปะเดิมของปราสาท โดยนายแวนเดรซินเดรสนักศึกษาปริญญาเอกแห่งมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกา ซึ่งสถานที่แห่งนี้ยัง มีการเก็บค่าผ่านประตูเพื่อบำรุงรักษา ในราคาสิบบาท มาเที่ยวมาชมได้นะครับสำหรับที่นี่อีสานใต้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ